สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่เสือบ้าบอลนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดในส่วนของบุนเดสลีกานะครับวันนี้มี1คู่เนาะ ซึ่งวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไมซ์05ครับผมพบกับโคโลนนะครับวันนี้ไมซ์05เจ้าบ้านเล่นในบ้านอยู่อันดับที่11ครับผมแข่งมา6นัดล่าสุดชนะ2เสมอ2แพ้2ครับ โดย3นัดล่าสุดนะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆนะสำหรับไมซ์05ครับเกมลุกน่ากลัวนะ ฟอร์ม3นัดหลังสุดดีมากๆนะครับ ในขณะที่โคโลนเองครับทีมเยือนอยู่อันดับที่7แข่งมา6นัดล่าสุดชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้3นะครับ ฟอร์มการเล่นยังไม่คงเส้นคงวานะ วันนี้ไมซ์05ครับเล่นในบ้านกำลังใจดีกว่าครับบวกกับฟอร์มที่ค่อนข้างดีเลยนะตอนนี้ ผมมองว่าครับผมไมซ์05วันนี้เก็บ3แต้มได้แน่นอนครับผมใส่ไปเลยครับไมซ์05ตัวเดียวนะครับ วันนี้นะ ดีกว่าแน่นอนครับเพราะว่า เล่นมา3นัดล่าสุดเนี่ยถือว่า ดีเพราะแบบจะไม่แพ้ใครเลยสำหรับไมซ์05ในขณะที่โคโลนเนี่ยเพิ่งมาชนะนัดล่าสุดเองนะครับเพิ่งมาชนะนัดล่าสุด สถิติที่เคยเจอกันมานะครับทั้งหมด1 2 3 4 5 6นัดนะครับ โคโลนชนะ2ไมก็ชนะ1 2ไมก็ชนะ2นะครับแล้วก็เสมอ2นะครับ อ่ะใครที่ชอบ ไมซ์05อยากจะใส่ครับลิงก์ผมปักไว้ให้ที่คอมเมนต์ครับไปจับกันได้เลยนะ ไป